สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โก๊ะตี๋ถูกครหาลืมบุญคุณสรยุทธ หลังจากเป็นข่าวฮือฮาอย่างมากเมื่อหลายปีก่อนเมื่อสรยุทธ สุทัศนะจินดาถูกตัดสินให้เข้าไปอยู่ในเรือนจำหกปีแต่สุดท้ายก็ออกมาก่อนกำหนดและนั่นก็นับเป็นเรื่องน่ายินดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงและคนใกล้ชิดที่ร่วมอ่านข่าวด้วยกันอย่างน้องไบรท์ ไก่ภาสิทธิ์และโก๊ะตี๋อารามบอยซึ่งที่ผ่านมาก็สนิทสนมกันพอสมควรแต่ทว่าครั้งหนึ่งโก๊ะตี๋อารามบอยหนึ่งในน้องคนสนิทถูกมองว่าเจ้าตัวไม่เคยไปเยี่ยมเลยโดยภายหลังโก๊ะตี๋อารามบอยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะที่สรยุทธ สุทัศนะจินดายังอยู่ข้างในเรือนจำว่าในโซเชียลปัจจุบันคนสามารถออกความคิดเห็นอะไรก็ได้หนูไม่ได้ว่าไม่ได้โกรธเพราะทุกคนมีสิทธิ์คิดอะไรก็ได้แต่ตัวหนูเองหรือตัวพี่ยุทธเองรู้ดีว่าเราเป็นคนยังไงคือบางทีกิจวัตรประจำวันหรืองานหรือเวลาเรากับเวลาในการเข้าเยี่ยมมันไม่ตรงกันที่ผ่านมาอย่างวันนี้หนูอัดรายการเสร็จหนูก็จะไปเยี่ยมนั่นแหละฮะก็คือจุดจุดหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปแต่ที่คิดไว้ก็อยากจะเอาข่าวทีมฟุตบอลที่แกชื่นชอบไปให้แกฟังเป็นกิจวัตรประจำอาทิตย์คิดว่าหลังจากแกออกมาแกจะได้มีไฟเมื่อถูกถามว่าหลังจากพี่ยุทธเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วนั้นได้มีการพูดคุยกันบ้างหรือไม่โก๊ะตี๋เผยว่าพอมันถึงตรงนี้แล้วมันมีแต่กำลังใจที่ควรจะให้กันเหรียญมีสองด้านอยู่ที่ว่าเราจะมองด้านไหนถ้ามองว่ามันแย่แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญกับมันอะพี่ยุทธพูดกับผมเสมอนะว่าให้เข้มแข็งทั้งๆที่เขาเป็นคนโดนด้วยซ้ำปกติแล้วคดีทั่วไปถ้าคดียังไม่สิ้นสุดก็ยังใช้ชีวิตปกติได้แต่สำหรับพี่ยุทธเขาตัดสินใจประกาศหยุดทำงานทุกอย่างทั้งๆที่คดียังไม่ถึงที่สุดยังไม่ตัดสินความผิดเลยพี่ยุทธสอนหนูเสมอว่าให้คิดดีเสมอให้คิดบวกเสมอจนกระทั่งเมื่อสรยุทธ สุทัศนะจินดาได้ออกจากเรือนจำแล้วทำให้โก๊ะตี๋ตัดสินใจพูดในสิ่งที่ตนเองคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนต่อหน้าสรยุทธโดยโก๊ะตี๋เองก็พูดในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ไว้ว่าตอนนั้นยืนกินข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ตรงซอกมุมมองหน้ากันเราน้ำตาจะไหลพี่ยุทธก็บอกโก๊ะอย่าดราม่าถือว่าพี่ไปเรียนต่างประเทศเดี๋ยวพี่ก็มาเราก็บอกจะรอพี่นะเขาก็บอกโก๊ะอยู่ตรงนี้โก๊ะต้องสำเร็จนะพี่ออกมาหวังว่าโก๊ะจะสำเร็จทุกคำพูดทำให้เรามุ่งมั่นว่าพี่เราออกมาต้องเห็นความสำเร็จของเราท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ